สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผมมื้อนี้บ่ได้ตำครับ ซุปมะเขือครับ เนี่ยนมะเขือครับพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วนานแล้วครับ ก็มีพริกพริกหวานครับ แคบหมูครับหน่อไม้ ผักหนอกผักบุรพาผักกาดหมักแตงผักแพรวเหมือนเดิมครับ ใส่หมวกเลยเด้อครับ ช่วงนี้ หัวโล้นนะครับผมอยากอาย <laughs> ผมไปบวชศพพ่อมาครับ ผมเลยผมมันยังบ่ยาวนะครับ <laughs> มาครับเพราะว่าหลายแซ่บๆด้วยกันครับ แคบหมู เข้ากันอยู่บ่น้อแคบหมูกับเนี่ยมะเขือ ผักอันนี้เอื้อนว่าผักหยังบุ ผักอีเสริม คือสิแม่นล่ะผักอีเสริม <laughs> ผมก็บ่ค่อยรู้ปานใด มาอยู่กรุงเทพโดน มาอยู่ตั้งแต่ เป็นบ่าว วัยรุ่นจำน้อย ยุคเก้าศูนย์ จนทุกมื้อนี้ห้าสิบแล้วห้าสิบเลยแล้ว <laughs> บ่เคยกลับบ้านครับ พ่อแม่ตายยังเลยครับ ตอนนี้อยู่ตัวคนเดียวครับ เป็นลูกกับผ้าไปแล้ว บ่มีภัยแล้ว อื้อหือ ต้องสดซะแล้วครับ ข้าวเหนียวคุยมัน ตัวเลนตัวเลนอยู่หอมแดงพร้อม ใส่พริก ใส่แคบหมู พี่น้อง แซ่บๆกันครับ หอมผักอีเสริม อื้อหือ หวานดี <laughs> จะลูกอ่ะ โอเค บ่ถ่ายรูปบ่แล้วแล้วครับ เพราะจริงผมมักกินขนาดนี้ แต่มันแพงผมเลยบ่อยากซื้อ บิ๊กซีหน่วยเดียวนะสี่สิบห้าบาท <laughs> หืมเหี่ยวหมดเลย กินหมดท่าน พี่น้องเอ้ยผักแพรว เหี่ยวหมด อื้อหือ ฟ้าลั่น เอา ผักบุรพา มื้อนี้ไม้บ่ติดหน้าผาก ใส่คอ โอ้เผ็ด แต่ว่าบ่เผ็ดเด้อ เผ็ดล่ะพี่น้องเอ้ย อืม ดูรุ่นนะ อ้าว หล่นลงสักพักนวลมาซะเลย หวาน ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม ไปแล้วครับผม